บ่างช่างยุเลิกกุข่าวแมทสงกรานต์ผสานพลังสยบกระแสเลิกรัก ความสัมพันธ์ของเขาและเธออยู่ในสายตาชาวบ้านตลอดถึงแม้จะคบกันอยู่สองคนก็ตามทีแต่มักจะมีคนอื่นวุ่นวายคล้ายกับอยู่รอบๆตัวเขาเอาจริงๆซึ่งถ้าเฝ้าดูเฉยๆก็คงไม่มีปัญหาอะไรแต่อยู่ๆมาปั่นกระแสว่ารักพังทลายแบบนี้ไม่โอเคซึ่งเรื่องนี้เริ่มมาจากที่แมทภีรนีย์ โพสต์ไอจีเป็นคำคมสอนใจกลางดึกสงัดว่าบ้านเป็นที่ปลอดภัยเป็นที่พักใจเป็นพื้นที่ส่วนตัวของคนในครอบครัวเราเท่านั้นอย่านำอะไรไม่ดีเข้าบ้านอย่าชักศึกเข้าบ้านอย่าได้ทำเด็ดขาด และต่อด้วยแฟนหนุ่มไฮโซสงกรานต์เตชะณรงค์ก็ได้โพสต์คำคมภาษาอังกฤษเพิ่มเติมซึ่งแปลว่า เราล้มเราแตกหักเราล้มเหลวแต่แล้วเราก็ลุกขึ้นเรารักษาเราเอาชนะ ทำเอาเหล่าแมงเม้าเอาไปเล่าต่อความยาวสาวความยืดแถมใส่ไข่กันอร่อยปากประเด็นคืออยากให้ทั้งสองเลิกกันนั่นเอง คืบหน้าล่าสุดทั้งสองหนุ่มสาวดาวดราม่าแมทสงกรานต์ก็ได้ร่วมใจสยบข่าวไม่สร้างสรรค์ด้วยการโพสต์ภาพเดียวกันมุมเดียวกันแบบชนิดที่ว่าใครจะกล้าพูดอีกไหมว่าเราเลิกกันซึ่งเป็นภาพมุมสูงถ่ายจากโดรนเป็นภาพผู้หญิงผิวขาวลักษณะคล้ายแมทภีรนีย์ในชุดบิกินี่แหวกว่ายในสระว่ายน้ำหรูพร้อมแคปชั่น โดยโพสต์ของสงกรานต์บอกว่าสัมผัสมนต์เสน่ห์แห่งขุนเขาความเขียวขจีของธรรมชาติและบรรยากาศที่เงียบสงบเป็นส่วนตัวทำให้การจัดประชุมสัมมนาของคุณนั้นไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ส่วนแมทเขียนว่าจัดประชุมสัมมนาปาร์ตี้หรือจะหนีแฟนมากับเพื่อนนึกถึงผาโคนะคะ เป็นยังไงล่ะเงิบไปเลยไหมล่ะเหล่าบ่างช่างยุ แถมเห็นเขาช่วยกันทำมาหากินขนาดนี้ยังจะมีเสียงนกเสียงกาหาว่าเขาเลิกกันอีกไหม